สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเอ๋
เราก็ส่องกันสองคน
เราสองกับสองคน
อุ้ยพี่นัท
คุณอยู่ไหนมาหุยอะไรอ่ะ ควาย
หันมาสิ
เอ๊ะ ควาย เอฟ ซี ซื้อต้นไม้อยู่ดีๆ เจอสิ่งนี้ นี่นี่นี่โอ้ข้าควาย ควายอีหลี
น่ารักอ่ะ
ฮะ
น่ารัก
หนูนาจะเลี้ยงเขาบ่
ฮะ
นั่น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 
น่ารัก
นั่นมาหาเราแล้ว
เขามีที่อยู่ด้วยอ่ะน่าอยู่เนาะที่อยู่เขาอ่ะ
คอกงัวมีแอ่งน้ำด้วย
ใช่
โอ้ควาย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 ไปไปไปดูต้นไม้เขาไม่ได้ให้มาดูควาย
เอาเหรอ
นี่หนูนาเนี่ยพี่นัทว่าจะทำระแนงอย่างนี้นะแล้วก็ทำเป็นสวนอย่างนี้เห็นบ่ เห็นบ่ ดีบ่ไปดูตรงนู้นตรงนู้นมีดอกไม้ดอกไม้
ตรงไหน
นู่นเดินหน้าไป ดูต้นไม้ อืม นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านไป พาดู ไอ้ ไหนพาไปดูควายนี่หนูนา ฝั่งนู้นมีดอกไม้ นี่ ต้นไม้เล็ก หนูนายพา เอฟ ซี มาดูนี่ ต้นนกน้อย ใครเคยเห็นต้นนกน้อยมั่ง นี่ เอ๊ะเห็นเหมือนนกไหม
เฮ้ยน่ารัก
มันเหมือนนก เห็นบ่
อ๋อนี่คือเหตุที่เขาเรียกว่าต้นนกน้อย
นี่แหละต้นนกน้อยนะคะ เอฟ ซี ทุกเอ่อ ในร้านนี้มีหมดทุกอย่างนะ ไม้พันธุ์ไม้ปลูก นี่ ไม้ดอกอยู่นี่หนูนาไม้ดอกอยู่นี่ นี่ทองอุไรอยู่นี่หนูนา
เอาทองอุไรด้วยสิ
นี่ไง
เอาทองอุไรเพิ่ม
เราจะเอาทองอุไรเพิ่มนะคะเอฟ
ใช่ค่ะ
ซี นี่ดอกเออดอกนี้น่าสน นารู้ไหมดอกอะไร ว้าวอันนี้สวยเอานี้ไหม นารู้ไหมดอกอะไร
สีชมพู
ดอกอะไร ดอกชบา
อ๋อ
นี่เขาเรียกดอกชบา
สบาย
นี่ชบานี่นะดมกลิ่นนี้ดิ ลองดมดอกนี้ดิ
อันนี้คือ
ดมดิ
ไม่มีกลิ่น
เพราะว่ามันคือดอกสายหยุด ถ้าสายมาแล้วจะหยุดหอม
อ้าวเหรอ
ตอนตอนนี้จะถ้าเช้าอ่ะจะ
เก่งนะเนี่ย
เออเช้าอ่ะจะหอม ตอนสายมามันก็จะหยุดหอมเขาเลยเรียกมันว่าสายหยุด เข้าใจบ่
โอ้
นี่แล้วก็ต้นเล็กๆนี่มะลิหนูนะ
แล้วมะลิมันจะหยุดหอมไหมช่วงบ่าย
ไม่หยุดมะลิที่ไหนมันหยุดหอม อันนี้ต้นกระดุมทอง
อันนี้สวย
อืมกระดุมทอง
อันนี้สวย
โอชบามีหลายต้นนะ เอฟซี
แม้แล้วถ้าเกิดเราปลูกเยอะๆเนาะอย่างเงี้ยสวยนะ
ใช่ ใช่สีเหลือง
ตรงตรงร่องน้ำอ่ะ
ใช่เจ้าของร้านน่าจะมาแล้ว เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้ก็บัว น่ารักเนาะ นี่หนูนาดอกนี้ก็สวย อันนี้ไม่รู้จัก ไม่รู้จักดอกอะไร นี่กระดุมทองแต่มันโรยหมดแล้ว
อันนี้สายหยุดอีกไหม
บอมไม่หยุดอันนี้บ่หยุด มาดูมา อ๋อมันนึกว่าเจ้าของร้าน บัวก็มี ว่านนี้ก็สวยนะหนูนะ ชื่อว่านอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเจ้าของร้านมาเราจะถามเขาว่าต้นอะไรบ้าง นี่เห็นบ่ เยอะแยะ มากหนูนานู่นน่ะสวยเนาะเอาไปใส่ตามหินน่ะสีม่วงสีชมพู
อะไร
แต่มัน
ดอกอะไร
แต่มันจะโรยเร็ว
ใช่ค่ะ
มันจะโรยเร็วนี่ ต้นอย่างนี้น่าไปอยู่กับหิน อันนี้สมควรที่จะไปอยู่กับหินหนูนา
ใช่
ต้นปงอันนี้เขาเรียกว่าต้นปง
ต้นพง
ต้นปง
รง
ต้นปง อันนี้สับปะรดสี อืม
อะไรนะ
สับปะรดสี
สับปะรดสี
เออสับปะรดสี มาดูนี้อันนี้ต้นแก้วต้นใหญ่เนี่ย
ดอกแก้วคิดถึงที่วัดเลยแถวบ้าน
ดอกแก้ว ดอกแก้ว
พอดึกๆนะเออกลิ่นนี้
อืม อืม
เฮ้ยพี่นาอันนี้สวยอ่ะ
หืม
นี่คืออะไรอ่ะ
เออ ไอ้นี่ต้นอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก นี่ แล้วก็เป็นต้นอย่างนี้เยอะแยะ
อ๋อ
ตะบองเพชร
เย็บ
ตะบองเพชร
เย็บ
หนูนาถูกใจอะไรต้นไหน
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงรู้ประจักษ์ปะเนี่ย เฟิร์นข้าหลวง
นี่เหรอ
เออ เนี่ยเขาเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวง
พี่นัทถือไว้
ฮะ โอ้ยแม่คุณช่วยมด
เปล่าเป็นยาย่า
เออ เป็นไงยะ เออ
ก็ยาย่าเขาเช็ดดอกไม้ทีอ่ะเขาได้ไม่รู้กี่ล้านล้านวิว
เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเป็นยาย่ากัน เอฟ ซี
ส่วนซาลีน่าลองเช็ดบ้างเผื่อซาลีน่าได้ล้านวิว
เฮ้ยซาลีน่าเอ้ย โอ้หอมมันด้วยด้วยคุยกับมันด้วยอืมคุยกับมันด้วยลูกคุยกับมันด้วยคุยกับมันด้วย เหมือนย่าย่าลูกคุยกับมันด้วย ฮะโอ้ยตายแล้ว เอฟ ซี เอ้ยสมองสมอง ฮะเจ้าคิดได้ไงวะเนี่ยฮะ ค่อยก็งงเอฟพี่นัทถือกล้องฮะ เจ้าจะให้ค่อยเฮ็ดอย่าง โอ้ย
ยาย่า
เออย่าเอ้ยนะ ย่าเอ้ยนะคะเอฟ
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะพี่นัทนี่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 ว้าว
ซี นี่ เอออันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้องรอเจ้าของก่อน
อันนี้สวยอ่ะเพราะว่าก้านมันเป็นทองอลามเห็นไหม
อืม ใช่ ถูกต้อง
เข้ากับแสงแดด
มัน มันระยิบระยับนี่นี่สวยหนูนา อันนี้ต้นอย่างเงี้ยเขาไปอยู่ในสปา
อ๋อใช่ค่ะ
นี่ เนี่ย
อันนี้สวยสวยจริง
ไอ้ต้นเนี้ยเหมาะสำหรับโขดหิน
อ่ะพี่นัทลองเช็ดบ้างสิ จะเป็นยาย่าไหม
โอ้บ่เป็นดอกจากคนดูเนาะเป็นคนเกลียดโอ้ยเจ้าเอ้ย อืม มันบ่ล่ะ
อันนี้สวยใช่แล้วอุ้ยใบสวยมากเลยใบสวยจริงต้นนี้
อันนี้สวย นี่ หนูนาพี่นัทจะทำแบบนี้เห็นบ่ ถ้ามีตังอ่ะ
นะทำสวนแบบนี้เหรอคะเป็นมุมเนาะมันจะเย็นนะ
เนี่ย ทำสวนแบบนี้ใช่ ใช่ทำเป็นแบบนี้
อ๋อเพราะว่าตรงตรงโขดหินนั้นน่ะทำแบบนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ทำแบบนี้
แต่ต้นไม้มันเยอะ
ใช่
ต้องใช้ต้นไม้เยอะ
แต่เราก็ค่อยๆหาไป
แต่ว่าพี่นัท พี่นัทต้องปลูกเนี่ยนางกวักเนี่ยเพราะว่าเปิดร้านอาหาร
นะ ต้องมีนางฝักไหมหนูนานี่ลูกอะไร
ใช่ค่ะ ต้นไม้มงคลดีอ๋อกระทกโลก
นั่นบ่
แมน
กระทกลกอะไรมันใหญ่ขนาดนี้
อันนี้กระทกโลก แสดงว่ามีเครืออยู่ข้างบนนู้นแน่เลยค่ะ
นี่ อืม อืม
อ๋อนู่นไงพี่นัท
ต้นอะไรล่ะ
กระทกโลก
กระทกลก
จ้านั่นไงลูกอะ
โอ้หนูนา
อยู่ข้างบนนั่นอะ
เนี่ยบอนนี่ก็สวยเนาะ กว่าจะปลูกได้ต้นแค่นี้นะ
โอ้ยแต่บอนน่ะมันปลูกง่ายนะพี่นะถ้ามีน้ำให้เขาอะค่ะ
ใช่เนี่ยบอน
ถ้าเขาชื้นนะ
อืม
มีน้ำมีอะไรหน่อยนะโอ้โห
อืม
งดงามมากค่ะ
อืม โอเค อ่านะคะเจ้าของร้านมาหรือยัง
เราเจ้าของร้าน
ได้ยิน ตัวเองเราอยู่นี่ เจ้าของร้านมาแล้วนะคะ เอฟ ซี
อืม
นะคะเจ้าของร้านมาแล้ว นะครับ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
ต้นไหนคะ
นี่
ข้างหลังใหญ่ๆนั่นเหรอคะ
อืม
ไม่ได้ขายพี่นะ
เนอะไม่ได้ขายพี่นัท
<laughs> เอาไว้ประดับสวนค่ะ
โอ้ยแล้วค่อยจะเอาตรงไหนเนาะไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ขาย
ฟอร์มใหญ่ ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะห้าสิบละห้าสิบบาท
อ๋อ
พี่นัทก็เอาไปเลี้ยงเอาสิ
ต้นละห้าสิบบาทเจ้าไปปลูกเอาใช่ไหม
ไปเลี้ยงเอา
อืม
แม่ก็ไปเลี้ยงค่ะ
เอาก็เอา
อันนี้เอาไว้ทำ decoration
อืม ไอ้ต้นนี้กระถางเท่าไหร่นี่ เนี่ยกระถางนั้นเจ้าขายบ่ไอเนี้ยมันสวย
กระถางใหญ่ๆสุดอะค่ะ
นี่นี่นี่อันเนี้ย โอ้ยขายพี่นัทสักอันเถอะ ค่อยไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะ เนี่ย เอาสักอันเดียวพอพี่นัททำร้านใหม่
มันมีข้างหน้าที่ยังไม่ได้ลงท่อนี่ห้าร้อย
ไหนดูสิมันฟอร์มแบบนี้ป่ะ
ใหญ่เหมือนกันค่ะ
มาพี่นาไปดูสิ เฮ้ยตื่นเต้นงั้นเอาเฟิร์นต้นละห้าสิบเนี่ยเนาะ
มันร้อยห้าสิบค่ะ
เอาไปเลี้ยงเอง
ร้อยห้าสิบบาท
อืม ไหน
หนอน
หนอนไหนล่ะนาเอาหนอนไหม
อืม
ชินโจได
พี่โชได ทองอุไรมีต้นโตไหม อ๋อ มันไม่สวยอ่ะใบมันไม่ใหญ่อะ
ตอนนั้นไปเปลี่ยนกระถางเอา
ทองอุไรมีต้นใหญ่ๆไหม นี่นี่นี่ อันนี้เอาไหม
นี่นะคะ
เออ
นี่ก็ประดับสวน
อันนี้ก็สวยนะคะ
เออ ฮะ
นี่อันนี้สวย
ค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็สวยหนูนะ นี่ อ่ะอ่ะอ่ะจบคลิปก่อนแปดนาทีแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีครับดูต้นไม้ก่อนนะครับ